เธอทำบ้าอะไรของเธอฮะ จะแจ้งความมันเหรอ
ชมพู่ เธอจะไปอยู่กับผู้ชายคนนี้จริงๆเหรอ มันไม่มีบ้าน แถมยังตกงาน และยังเคยหย่าผู้หญิงมาตั้งสองครั้งเลยนะ
พี่เทน พี่เทนอย่ามาว่ามอสแบบนี้นะ พี่เทนรู้อะไรปะตั้งแต่ที่พ่อแม่เราไม่อยู่อ่ะ ชมก็มีแค่มอสเนี่ยให้ดูแลชมอ่ะ
พี่เทน พี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมเนี่ยจะดูแลชมพู่ให้ดีที่สุดเอง
งั้นก็อย่าให้การตัดสินใจในวันนี้เนี่ยทำให้ตัวเองเสียใจไปตลอดชีวิตแล้วกัน
ขอโทษนะพี่เทน พอดีชมตัดสินใจแล้วอะ
พี่เทน ไม่ต้องห่วงนะพี่
คุณเป็นใครอะคะ เราเข้ามาในห้องฉันได้ไงอะ
ฉันเป็นแม่ของมอส
แต่ว่า มอสไม่เห็นบอกนี่คะว่าแม่จะมา
ลูกชายฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้ จะต้องขออนุญาตเธอด้วยงั้นเหรอ แม่ ยังไม่ทันจะแต่งงานเลย ก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านผู้ชายซะละ หน้าไม่อายจริงๆ
แม่ พอได้แล้ว เดี๋ยวชมพู่ต้องไปทำอาหารเช้าอีกนะแม่ ไป
ทำไมทำอาหารเนี่ยถึงดูใจลอยอย่างนั้นล่ะคะพี่สะใภ้
คิดว่าตัวเองเป็นลูกคุณหนูงั้นเหรอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะนะ เธอต้องคอยดูแลปฏิบัติพวกเราสามคน <laughs> ไปกันเถอะลูก
แม่ พี่ชมพู่ เอาเสื้อผ้าไปซักเหรอ เสื้อผ้าของหนูเนี่ยมีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะ ห้ามซักเครื่องนะคะซักได้แต่มือเท่านั้นนะคะ
ซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็มานวดให้ฉันด้วย
แม่
สร้อยที่พี่เทนซื้อให้ล่ะ เฮ้ย
ห้ามซักเครื่องนะคะซักได้แต่มือเท่านั้นนะคะ
ไข่มุก เอาสร้อยพี่คืนมา
พูดถึงอะไรอะฮะสร้อยอะไร หนูไม่รู้เรื่อง
เครื่องสำอางเนี่ยเธอก็ใช้ของพี่กระเป๋าเธอก็ใช้ของพี่รวมทั้งเสื้อผ้าเนี่ยเธอก็ใส่ของพี่ด้วยจริงๆพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่าสร้อยเส้นเนี้ยพี่ชายของพี่เป็นคนซื้อให้อ่ะยังไงเธอก็ต้องมาคืน
นี่ชมพู่พูดดีๆกับน้องมันหน่อยได้ไหม
ใช่ พี่พูดแบบนี้เนี่ยพี่จะหาว่าฉันเนี่ย ขโมยสร้อยพี่เหรอ
ทุย สร้อยราคาถูกแบบเนี้ยพวกเราไม่เอาหรอก
ใช่
ตกลงว่าจะคืนหรือไม่คืน
ไม่คืนทำไมฉันต้องคืนด้วยอ่ะแม่แม่
ใช่ลูก
ได้ถ้าไม่คืนเนี่ย พี่โทรแจ้งตำรวจนี่แหละแล้วให้ตำรวจมาเคลียร์เอง
แม่
ชมพู่เธอทำบ้าอะไรของเธอฮะจะแจ้งความมันเหรอ
นี่แกเป็นใครอ่ะมายุ่งอะไรด้วย
หยุดเลยนะป้า หรือป้าอย่าโดนด้วยคนนึง ไอ้มอสจำใส่กระโหลกหนาของแกเลยนะถ้าแกทำแบบนี้อีกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
แค่สาดน้ำอ่ะจะอะไรนักหนา
ส่วนแก แกคือคนที่ขโมยสร้อยที่ฉันซื้อให้ชมพู่ไปใช่ไหมเอาคืนมาซะไม่งั้นได้ไปนอนกินข้าวแดงในคุกแน่ นิสัยเหมือนกันทั้งโคตรเลยนะ อยู่ฟรีกินฟรียังไม่พอแถมมานิสัยแย่แบบนี้อีกเนี่ยหน้าไม่อาย
นี่แก พูดอะไรบ้าๆฮะ ลูกชายฉันนะเป็นเจ้าของที่นี่ใครกันแน่ที่อยู่ฟรีกินฟรี
แต่ว่าในโฉนดเนี่ย มีแค่ชื่อชมพู่คนเดียวนะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อะชมพู่บ้านหลังเนี้ยเธอเช่าไม่ใช่เหรอ
แหม แม่เข้าใจผิดไปเลยอะ มอสไข่มุกรีบขอโทษชมพู่เขาสิลูก เราเป็นครอบครัวเดียวกันอย่ามาทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยแบบนี้เลยนะ <laughs> ชมพู่จ๊ะแล้วทำไมไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกล่ะดูสิเนี่ยแม่นะเข้าใจผิดหมดเลยอะ เดี๋ยวถ้าแต่งงานกันไปเนี่ยบ้านหลังเนี้ยก็เป็นของเราแล้วกันไม่ต้องแบ่งแย่งกันนะถูกไหมลูก
ถูกครับแม่
<laughs> แบบนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวตอนแต่งงานเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเรือนหออ๋อแม่ขอประกาศต่อหน้าทุกคนเลยนะแม่จะเพิ่มให้อีกหนึ่งแสนบาทรวมเป็นสามแสน <laughs> แต่ว่าหนูชมพู่เนี่ยต้องใส่ชื่อมอสเป็นเจ้าของบ้านนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะป้า ฟังแล้วจะขำว่ะค่าสินสอดสามแสนแลกกับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้แถมอยู่ใจกลางเมืองเนี่ย สมองป้ามีปัญหาปะ
นี่แก
นี่ใช่แกพูดบ้าเหรอแกฮะพี่ชายฉันเนี่ยจ่ายค่าเช่าบ้านหลังนี้เดือนละตั้งสองพันเลยนะพวกเราทั้งหมดเนี่ยต้องมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เหมือนกันเว้ย
เฮ้ยทำไมครอบครัวนี้เนี่ยมันหน้าด้านหน้าทนจังเลยวะ ในทะเบียนกับโฉนดก็บอกอยู่แล้วว่ามีชื่อชมพู่แค่คนเดียว
ได้ ถ้าพวกแกไล่ฉันออกจากที่นี่แล้วก็ก็ต้องข้ามศพฉันไว้ก่อน ฉันจะดูสิว่าพวกแกจะทำยังไง ไปฉันไม่ไปฉันไม่ไปฉันไม่อยู่นี่ฉันไม่ออกช่วยแล้วช่วยแล้วฉันไม่ออกฉันไม่อยู่
เอ๊ะอาโวยวายอะไรกันวะ
老太婆，你想死是吗？来这里装死，来！
แกเป็นใคร
ฉันขอแนะนำให้รู้จักนะ สองหนุ่มท่านนี้เนี่ย เป็นคนเช่าบ้านคนใหม่
นี่ไอ้เทนมึงทำบ้าเหรอมึงเนี่ย
นี่ อย่าพูดจาแบบนี้พี่ชายฉันนะ
ขอให้พักอยู่ที่นี่แบบสนุกนะ
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย อย่าเข้ามาเลยเว้ย
อืม
พวกพี่สองคนเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ แล้วทำไมถึงยังอยู่ที่นี่อยู่อะ
นี่ มึงตาบอดหรือมึงโง่กันแน่วะกูมาเช่านี่อยู่กูก็ต้องอยู่นี่ดิเออ
แต่พวกพี่สองคนไม่ได้เซ็นสัญญานี่ครับ
มึงไม่ยอมรับพวกกู
เปล่านะครับผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเลยอะ
เอาเหรอ งั้นก็รีบส่ายหัวไปดิยืนทำบื้อเลยวะ ไปเอาเบียร์มาด้วยไป
ครับ
ไป
ได้ครับ ฮัลโหลพี่เทน พี่พี่อย่าทำแบบนี้เลย
เหรอ ก็สมควรแล้วนี่
เอ้า
เบียร์ได้เบียร์ไหมหนู
ได้แล้วครับ
เร็วๆเว้ย
อะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
来来来，啊，我打我，
เอ้ย
啊哈！
เอ้ยโอ้ยยังยังยังไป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  เออเออไม่ได้เอ้ยโอ้โห โอ้โห
คุณคุณพี่คะ
มีอะไร
ช่วยเสียงเบาๆนิดนึงได้ไหมจ๊ะคือว่าพวกเรานอนไม่ค่อยจะหลับเลยจ้า
โอ้ย อะไรของแกเนี่ยฮะ บ้านหลังนี้ผู้ชายก็มีคนเช่าแล้วใช้ผู้ชายฟังความเห็นของแกเนี่ยนะ นอนหลับไม่หลับเป็นเรื่องของแกเว้ยเกี่ยวอะไรผู้ชายวะต่อต่อต่อ
โอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนเนี่ย
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะ
พี่แหละหุบปากไปเลย
เอ้า
ถ้าไม่ใช่เพราะพี่นะฉันกับแม่ก็ไม่ต้องมาอยู่แบบเนี้ย
แล้วจะให้พี่ทำยังไงอะ ทำยังไงได้วะ
ไปเถอะแม่
ใครโทรมาวะ ไอเทน มึงยังมีหน้าโทรมาหากูอีกเหรอฮะ เพราะมึงคนเดียวเลยแม่กูเลยเป็นแบบเนี้ย
เพราะฉันงั้นเหรอ นายทำตัวนายเองมากกว่ามั้ง
กูเริ่มชักจะหมดความอดทนกับมึงแล้วนะ
แล้วไงอ่ะคนอย่างแกจะไปทำอะไรได้
ทำไงได้งั้นเหรอ ได้ งั้นกูจะเผาบ้านมึงดูซิว่ามึงจะ ดูดิว่ามึงจะทำยังไง
แค่บ้านหลังเดียวอะเผาไปเลย ฉันยังมีอีกหลายหลัง ส่วนนายนะคงรู้นะว่าการวางเพลิงบ้านคนอื่นเนี่ยต้องจำคุกกี่ปี
เว้ย
รอดูได้เลยไม่เกินอาทิตย์นี้ย้ายออกแน่นอน
เจ๋งมากเลยพี่เทน <laughs>